ภาพรวมคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เช็คพลังงานภาพรวมคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใบแรกมาเลย Judgment การปลดปล่อยการได้รับรู้ความจริง การได้ค้นพบ เส้นทางที่แท้จริงคนวันเสาร์วาจาศักดิ์สิทธิ์มากเลยช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์จะคิดจะพูดจะทำอะไรคิดในมุมดีพูดดี คุณจะเหมือนได้รับการอโหสิกรรม ได้รับการให้อภัยตาจะสว่างขึ้นใบที่2คุณได้3ถ้วยกำลังจะเจอมิตรภาพ เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ หรือบางคนบอกว่าฉันอยากออกจากที่อึดอัดใจแล้วอยากไปใช้ชีวิตบ้าง ปกติคนวันเสาร์จะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว เพราะคนวันเสาร์มีความละเอียดอ่อน หรือมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ dark side ในตัวเอง แต่คนวันเสาร์รอบนี้สนุก คุณมีเสน่ห์ คุณอาจจะได้ไปเที่ยวค่ะ หรืออาจจะไปเสริมบุญเสริมบารมี หรือได้ไปพบมิตรภาพ พบคนที่มีศีลเสมอกันได้พูดได้สนทนาธรรม หรือได้พูดจาได้ต่อยอดชีวิตกันนะคะ หรืออาจจะไปงานรื่นเริง เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์แม่หมอบอกเลยว่าช่วงนี้คุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ให้พูดในสิ่งที่ดีๆ ให้พูดในสิ่งที่คุณรู้สึกอยากมีอยากได้อยากเป็น นะคะ แล้วขอบคุณตัวเองบ่อยๆ เพราะพลังงานช่วงนี้ภายใน3เดือนนี้นะคะ หรือยาวไปถึงกรกฎานี้จนกว่าแม่หมอจะเปิดไพ่ใหม่หรือแล้วแต่คุณจะเชื่อ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันสนุกขึ้น ชีวิตมันมีความเป็นไปได้มีมิติใหม่ๆเกิดขึ้น เรื่องของการเงินก็ดีมากๆ คนวันเสาร์ใบที่3ของคุณได้ราชินีถือไม้เท้าขออภัยราชินีถือเหรียญ คือเรื่องของการงานต้องพูดว่าช่วงนี้ถ้าไปขอความช่วยเหลือใคร หรือไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบอยากตั้งใจ เราอยากหางาน เราอยากได้งาน เราอยากมีความสุข อาจจะอยู่กับบ้านก็ได้ เราได้งานที่บ้านทำ หรืออาจจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูง หรือเขาส่งคนที่เป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรมาคอนแทคเราให้เราได้งานนะคะ หรือมีบางคนทำธุรกิจการค้ากับตัวเองอยู่ เกี่ยวกับคำพูด เกี่ยวกับการเจรจา หรือวันเสาร์บางคนทำเกี่ยวกับคุณหมอ แพทย์ หมอพยาบาล healer ต่างๆนะคะ หรือบางทีเป็นคนที่ให้คำแนะนำผู้คน คนวันเสาร์คุณจะได้พลังงานบุญน่ะ เหมือนกับเขาจะมีเนื้อนาบุญเข้ามาในชีวิต แล้วทำให้สถานการณ์การเงินดีขึ้น ทำให้สถานการณ์การงานดีขึ้น ทำให้คุณมีความมั่นคงในอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งพลังงานของคนวันเสาร์แม่หมอจะพูดว่าถึงร่ำรวย มีโอกาสจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยจากบุญบารมีเดิม หรือจากความสุขในตัวเอง ถ้าคนวันเสาร์ช่วงนี้ไม่จ่อมจม ไม่เครียดนะคะ ทำตัวเองให้มี energy สนุกสนาน ไปออกไปใช้ชีวิตกับโลกภายนอก ออกไปเที่ยว ออกไปสังสรรค์ คุณจะเจอเหมือนกับคนมาชักจูงทำธุรกิจการค้า เกี่ยวกับของสวยของงาม เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอาหารสุขภาพเครื่องดื่ม หรือแม้แต่บางทีเราไปเจอเพื่อนนะคะ มีไอเดียความคิดที่จะทำธุรกิจส่วนตัว แล้วลงมือทำแล้วค่อยๆทำอนาคตจะประสบความสำเร็จ อนาคตสถานการณ์การเงินจะดี เพราะฉะนั้นการงานคนวันเสาร์ได้รับคำตอบ ได้รับคำตอบเช่น เรียกไปสัมภาษณ์งาน เรียกฝึกงาน หรือใครยื่นเสนอ ขอที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้รับคำตอบที่ดี ใครติดขัดในเรื่องของการงานทำไม่สำเร็จ อึดอัดใจ จะมี partner หุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานใหม่ ๆ เข้ามาช่วยให้ดีขึ้น บางคนย้ายงาน โอ้เจอ toxic ดราม่าในที่ทำงานเดิม ย้ายไปปุ๊บ เจอเพื่อนร่วมงานดี เจอสภาวะแวดล้อมสังคมที่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ไปร่วมงานบุญงานกุศล ไปร่วมพิธีกรรมที่เป็นบุญกุศล เสริมสร้างบุญบารมีทำให้คนวันเสาร์อะเหมือนกับอยากมีชีวิตที่มีความสุขกับโลกใบนี้ รู้สึกว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่มีความสุข แล้วทำให้คนวันเสาร์มีบารมีเพิ่ม มีบุญมีบารมีเพิ่ม คิดทำอะไรเนี่ยจะสะดวกราบรื่นนะคะ ในเรื่องของการเงินแม่หมอพูดเลยว่าอาจจะได้เงินจากบุญเก่าเงินตกเบิก เงินจากเคยไปช่วยเหลือคนอื่นไว้ หรือเงินจากบุญ เงินจากบารมี หรือบางคนได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู รักใคร่บางคนมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานช่วงนี้นะคะ ก็จะได้เงินจากซองนี่แหละ ได้เงินจากปัจจัยไม่ขาดทุน ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ แรงหน่อยนะคนวันเสาร์ คนที่ใช่จะอยู่ คนที่ไม่ใช่จะไป แล้วคุณจะเจอคนใหม่ภายใน 3 เดือน เป็นคนที่ใช่ ฟังดีๆนะคะ แต่ถ้าใครมีความรักความสัมพันธ์แล้วคนนี้เป็นคนที่ใช่ คุณจะรู้สึกว่าคนนี้คุยกันแล้วสนิทใจที่สุด เพราะมีเกณฑ์คนวันเสาร์ได้เจอคู่ในอดีตชาติ ใช้วิจารณญาณ ได้เจอคนที่รู้สึกว่าเราเป็นเหมือนเพื่อนสนิทกัน มาทางเพื่อนมาทางมิตรภาพ และสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันไป คืออาจจะไม่ได้แสดงออกว่าเป็นแฟนหรอก แต่เหมือนกับสนิทใจ แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อนสำหรับคนโสดจะได้พบเพื่อนใหม่ ได้พบคนคุยใหม่ เป็นคนที่ถูกชะตาต้องใจมีพลังงานดีๆเข้ามา เพราะว่าบุญคุณเปิด คุณกำลังจะหมดวาระหมดเคราะห์หมดกรรมหมดโศก แต่หมอต้องพูดว่าคนวันเสาร์อาจจะต้องเสริมดวงนะคะ ถ้ามีโอกาส ไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้ามีโอกาสแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ถ้ามีโอกาสพูดดีๆ เขียนดีๆ คิดสิ่งดีให้กับตัวเอง พลังงานนั้นจะตอบแทนคุณ หรือถ้าช่วงนี้ติดขัดอะไรในใจอะลองไปขออภัย ลองไปพูดตรงๆ ควรพูดในสิ่งที่ใจอยากจะปรารถนาจริง ๆ ไม่ควรย้อนแย้ง ไม่ควรคิดมาก คนวันเสาร์ควรพูดในสิ่งที่มันเป็นมงคลและดีกับตัวเองจริงๆอะคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ เพราะวาจาศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วคนวันเสาร์ถ้ามีเรื่องของสุขภาพ เช่น เรื่องกับพฤติกรรม หรือเรื่องแบบเราเป็นสุขภาพไม่ค่อยดีอะเหมือนกับคนในวงตระกูลอะเขาเรียกกันไงนะโรคที่มันแบบติดๆกันมา คนวันเสาร์จะเหมือนกับคลี่คลายขึ้น สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะคะ จิตใจสงบสุขขึ้น มีโชคจากการเจอเพื่อนใหม่ เจอมิตรภาพ เจอกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์อีกหนึ่งใบคือได้ไพ่สองเหรียญ แม่หมอพูดว่าสิ่งที่ไม่ใช่จะออกไป สิ่งที่ใช่จะกลับมา บางคนได้ทำธุรกิจด้วยทำงานประจำด้วยได้แบบรายได้2ช่องทาง เหมาะมากๆ ถ้าคนวันเสาร์ช่วงนี้จะทำกิจการงานส่วนตัวนะคะ กับคนที่เรารักหรือกับสิ่งที่เราชอบ คุณจะมีเงินหมุนไม่ติดขัด แล้ว2เหรียญมา คนวันเสาร์จะประคับประคองชีวิตตัวเองที่ดีขึ้น การเงินจะดีขึ้น ชีวิตจะคลี่คลายขึ้น อะไรที่เคยตึง เคยหนัก มันจะผ่อนลง เพราะคนวันเสาร์ปรับตัวได้ดี อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนวันเสาร์ สิ่งที่ใช่ในอดีตจะวนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นเงินตกเบิก ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรหรือคนที่ใช่เนี่ย คนที่ใช่อาจจะเจอแล้ว ในภพชาตินี้หรือเป็นคนที่ใช่ในอดีต แต่ชาติใช้วิจารณญาณจะวนกลับมาในชีวิต เนี่ยเป็นของของคุณ นี่เป็นอะไรที่เป็นของคุณจะวนกลับเข้ามาหาคุณในชีวิต ประมาณเดือนพฤษภานี้ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะประคับประคองและดูแลสิ่งนี้ได้อย่างดี ถ้าเมื่อก่อนคุณเคยสูญเสียอะไรบางอย่างไป แล้วคุณรู้สึกเสียดาย แล้วคุณปล่อยวางแล้วอะค่ะ หลังจากนี้ถ้าเป็นอะไรที่เป็นของคุณมันจะวนกลับเข้ามาในชีวิต แล้วคุณรู้สึกว่าบริหารจัดการเงิน บริหารจัดการเวลา บริหารจัดการความสัมพันธ์ หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ดีมากๆสำหรับคนวันเสาร์แม่หมอเขาบอกว่า คุณสู่จุดของการถูกปลดปล่อย สู่อิสรภาพ สู่ความสุข สู่การสมดุลพลังงาน และสู่เป้าหมายชีวิตที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเอง